กำลังเดินหน้าถ่ายทำค่ะสำหรับละครรีเมคอย่างละครเรื่องฝันเฟื่อง ซึ่งในเวอร์ชั่น 2014 ก็ได้สองพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างดีเจพุฒพุทธิชัยเกษตรศิลป์และแกงส้มธนทัศน์ที่มาปะทะฝีมือกันเป็นครั้งแรก โดยทั้งคู่ก็มาเข้าฉากแข่งขันขี่เจ็ตสกี ซึ่งเป็นฉากเปิดของเรื่องค่ะ และถึงแม้จะเป็นการขี่เจ็ตสกีครั้งแรกของทั้งคู่ แต่ถ่ายทำก็แบบผ่านฉลุย มีเพียงฉากเดียวที่หนุ่มพุฒเหมือนจะผิดคิวทำเอาคนในกองขำกันเป็นแถบๆจนหนุ่มพุฒเกิดอาการเขินไปเลยค่ะ
วันนี้เป็นซีนที่เปิดตัวของพระเอกแล้วก็เปิดตัวคนนี้ด้วย
ใช่ครับผม
มาขับเจ็ตสกีกัน
ถูกต้องใช่
นะฮะถามว่ายากไหมยากไหมครับ
ผมเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นเจ็ตสกีแบบว่าแบบนั่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะแต่ว่า
ครับ รุ่นแพงรุ่นแพง
ชุนแพงแต่ของ
รุ่น 600,000
ใช่แต่ของคุณล่ะครับ
20,000
เฮ้ยจะบ้าเหรอ พี่ล้มเหรอครับผมไม่เห็น
ไม่ล้มคว่ำครับผม
ออกความมาฮะ
ใช่ครับคือ
ไม่เขาความซ้อมไงเออ
ไม่ได้คว่ำซ้อมตอนนั้นนี่คือถ่ายจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่
เอาเหรอ
ผมมาแล้วก็เรียกคุณอาทิตย์บอกว่าเอ้ยไปขับเจ็ตสกีกันอะไรเงี้ยแล้วเขาขับออกไปใช่ไหมเขาต้องนำหน้าผมไปก่อนแล้วเรือเขาใหญ่ไงเขาก็บึ้
มึน
ม
เราเอาหล่อไงเพราะว่าเราขนาดเขาใส่อยู่แล้ว
เราต้องออกตัวตามหลังซึ่งจะต้องออกตัวด้วยการยืนเท่ๆออกไปปั๊บตกขึ้นอย่างนี้เลยฮะแฟบ
แบบ
และนอกจากหนุ่มพุฒกับหนุ่มแกงยังแอบแท็กทีมเมาส์ผู้จัดสาวอย่างพี่เจี๊ยบโสภิตนภา และผู้กำกับพี่บุ๋มรัญญาว่าใจดีสุดๆ ไม่ดุแต่กลับชอบคุณนักแสดงด้วยการหอบขนมมาให้กินทุกครั้งที่ถ่ายทำค่ะ
พี่เจี๊ยบพูดเลยเป็นผู้จัดที่
พี่เจี๊ยบเนี่ยเราต้องแบบว่าบอกเลยครับพี่เจี๊ยบทำให้เราอ้วนขึ้น
มากเพราะว่าเลี้ยงดีตลอด
กินกันทั้งวันเลย
เออ
เช้าก็กินเย็นก็กินกลางวันก็กิน
ใช่ แล้วกินปุ๊บยังไม่เข้าซีนทำไรนอน
นอนพี่เจี๊ยบน่ารักครับ
<laughs> ไม่ใช่พี่เจี๊ยบนะพี่เจี๊ยบเป็นผู้จัดที่ hyper มากนะฮะดูแลทุกคนอย่างดี
คือ ดูแลพวกเราเกือบจะทุกอย่างเลยครับแบบเอาอันนี้ไหมพักก่อนไหมหิวหรือเปล่าเดี๋ยวให้น้องไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นผู้จัดที่ happy ครับ
ใช่ เออ เออ ใช่ ใช่ครับใช่ น่ารัก ยังไงฝากด้วยแล้วกันกับละครเรื่องฝันเฟื่องครับรับรองว่าสนุกแน่นอนพี่พุฒมีอะไรจะพูดไหมครับ
ผมฝากตัวละครทุกตัวแล้วกันโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ครับ
อ้าว
คุณอาทิตย์นี่ชีวิตจริงว่ากวนแล้วในเรื่องนี้แบบโอ้โห
พี่ผมพยายามมากที่ในการเป็นตัวนี้
หลา
มากจริง
สุดติ่งแห่งความกวนครับคือคุณดูแล้วแบบคุณอยากจะเอามือล้วงไปในจอทีวีแล้วแบบดึงติ่งหูแหมทำไมคุณอาทิตย์มัน
ๆอ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ
กวนขนาดนี้
อ๋อครับครับ
รอติดตามพวกเราครับทุกตัวละครสนุก
ใช่
มากๆครับผมสำหรับฝันเฟื่องครับ
ครับผม